เครื่องปั๊มนูน DYMO 1610 นะคะ วิธีการใส่เทปนะคะ สังเกตนะคะ ตัวนี้จะต้องลงล็อกด้วยนะคะ ลงล็อกอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่เทป ดันเทปเข้าไป ตรงร่องนี้นะคะ ช่องนี้เล็กๆเนี่ยค่ะ ดันเทปเข้าไป ให้มันโผล่มานิดนึง แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาลงไป วิธีการดูนะคะ ว่าจะปั๊มยังไง ตรงนี้จะเป็นตัวที่เราปั๊มค่ะอย่างนี้นะคะ เล็กๆ นี่นะคะ จะเป็นตัวที่เราปั๊ม เราก็หมุนเลยค่ะ เราอยากปั๊มตัวไหนเราก็หมุนเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำหนักมือต้องนิ่ง ตัวถึงจะออกมาสวย ปั๊มทีละตัว ค่อยๆ ทิ้งน้ำหนักมือให้นิ่งนะคะ ถ้าน้ำหนักมือไม่นิ่งตัวมันจะซ้อนกันแบบตัวแรกที่ออกมานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สังเกตตัวก็จะสวยอย่างนี้นะคะ ถ้าเรากดเบาไป แม่ค้าทำให้ดูนะคะ เนี่ย อย่างตัวแรกเรากดเบาไปเนี่ย มันจะซ้อนกันได้นะคะ เราต้องทิ้งสเปซน้ำหนักมือให้นิ่ง ถ้าเรากดน้ำหนักไม่ถึงเนี่ย เวลาตัวถัดไปออกมา มันจะซ้อนกันได้นะคะ เนี่ยค่ะ เทคนิคนะคะ ก่อนจะตัดเนี่ย กดเบาๆสัก3ครั้ง ไม่ต้องลงน้ำหนักมือเยอะ ให้มันเดินออกมา3ตัวอักษรก่อน เพื่อเราจะทิ้งสเปซ เวลาเราจะตัด ตัวตัดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กดนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวก็จะออกมาสวยแบบนี้นะคะ เปลี่ยนถาดปั๊มเปลี่ยนยังไง ตัวนี้ข้อดีคือถาดปั๊มเนี่ย ปั๊มได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน เวลาเปลี่ยนถาดปั๊มแนะนำให้เอาเทปออกก่อนนะคะ ปิดฝาลงไปค่ะ ดึงสลักตัวนี้ออกมาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอาสลักตัวใหม่เข้าไปนะคะ สังเกตมันจะมีเฟืองอยู่ข้างในเนี่ย ถ้าเราปล่อยขึ้นมาเฟืองมันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าเราดึงลงเฟืองก็จะไม่ขึ้น เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปลดเฟืองให้มันลงล็อก ถ้าให้ลงล็อกมันจะหมุนไม่ได้นะคะ เราต้องใส่ให้มันลงล็อก เนี่ย อันนี้ลงแล้ว ถ้าลงแล้วมันก็จะหมุนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เทปเข้าไปใหม่ แล้วก็ปั๊มใหม่นะคะ ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รุ่นนี้ใช้ทนมากเลยนะคะ 1610 แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ